สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ รุ่นสรงน้ำ สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำบลฉลอง อำเภอศรีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่น ในวาระของการจัดสร้าง เป็นรูปแบบของล็อกเก็ต เรามาดูรูปแบบพิมพ์และเนื้อหาของรุ่นนี้กันเลยครับ เราจะเห็น รูปแบบของพิมพ์ เป็นเรียวไข่เล็ก ขนาดกำลังดี ความคมชัด มีมิติ ผิวพรรณ ของโลหะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆครับ เราจะเห็นรูปแบบพิมพ์ เนื้อหาโลหะ จะเป็นกระเบื้อง เราดูไปที่ใบหน้า เราจะเห็นลูกตาทั้งสองข้างทั้งสองดวง คมชัด เป็นมิติ จ้องมองเราอยู่ ช่วงระหว่างคิ้วด้านบนทั้งสองข้าง จะไม่เสมอกัน ด้านขวาที่เราเห็น จะสั้นกว่าด้านซ้ายเล็กน้อย บริเวณทรงผม จะม้วนก้าวกรวยเอาไว้ ด้านข้างของศีรษะ จะเห็นใบหู ทั้งสองข้าง บริเวณจมูก ดั้งจมูก เราจะเห็นได้ชัด ดูเป็นมิติทั้งหมด บริเวณปาก เรียวยาวสวยได้รูปเป็นรูปกระจับ เรียวคางแก้ม เว้า ลักษณะใบหน้าเหมือนรูปหัวใจ ตลอดลงมาจนถึงจรดคอ คอจะเรียวเล็กสวยงาม มาจนถึงระดับหัวไหล่ทั้งสองข้าง มีผ้าปิด ถ้าเราสังเกตดีๆ ร่องอกจะมีลักษณะเหมือนกล้าม มือที่ยกขึ้นจะกุมมือเล็กน้อย ริ้วรอย ความคมชัดของผ้า จะเป็นมิติดุจมีชีวิต ลำแขนที่ทอดลงมาจนถึงหน้าขา จะแบมือ นิ้วมือ ละเอียดคมชัดทุกนิ้ว ระหว่างหน้าขา ไล่มาจนถึงหัวเข่า เราจะเห็นลูกสะบ้าหัวเข่า คมชัดเป็นมิติ ไล่มาจนถึงหน้าแข้งจรดปลายเท้า เรียวบาง ขาสวย บริเวณนิ้วเท้า ขลิบสีดำ ทั้งสองข้าง ชื่อนั้น อักษร คมชัด บริเวณรอบข้างของการติดโลหะ ดูเนื้องานนั้นจะต้องเรียบร้อย ละเอียด ให้เราสังเกตด้านขอบของโลหะด้านข้าง ด้านบน ลักษณะจะเป็นวงเดือนกลมๆ หรือเป็นเสี้ยว โดยรอบ เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ในการดูของเหรียญโลหะรุ่นนี้ ล็อกเก็ตรุ่นนี้ จะวนกลมๆโดยรอบ ด้านข้างของโลหะกระเบื้อง จะเป็นลักษณะนี้ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง ความคมชัด ของอักษรแต่ละตัวจะนูนเด่น ขอบลอยพื้น เกิดจากในบล็อก มีเส้นสากเส้นเสี้ยน อักษรจะคมชัดทุกตัว นูนเด่น รอยขอบด้านข้าง ในพื้น จะขดเป็นวงกลม บริเวณอักษรด้านใน เส้นจะนูนคม การต่อโค้ดจะจม เรียวเล็ก คมชัดมาก ลักษณะการดูของพื้นเหรียญรุ่นนี้ให้เราเอียงเล็กน้อยจะเห็นเส้นฝนน้ำตกทั้งหมด เส้นจะวิ่ง ลงทั้งหมด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหน้า และดูด้านขอบด้านเหรียญของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าพลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ตัดฉีกเล็กน้อย ดูเป็นธรรมชาติ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายของตัดขอบรุ่นนี้เริ่มจากด้านบน ตัดฉีกเล็กน้อย พระคาถาในการบูชาของไอ้ไข่ เพียงตั้งนะโมสามจบ ตามด้วย อิติอิติ กุมาระไข่เจดี จะมหาเถโร ลาภะลาภา พระวันตุเม ต่อจากนั้นให้เราอธิษฐาน แล้วแต่ที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือจะบนอย่างไรก็ตามแต่ พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องโชคลาภเป็นที่ตั้ง การเสี่ยงโชค เมตตามหานิยม ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้ของผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ